หมอตัวเบลเลอร์เลย
ได้น้ำหนักเขานะครับ ตัวใหญ่มากๆนะฮะ
ถ้ามันห้าถ้ามันห้าร้อยโลกินคนได้นะเนี่ย
ตรงนี้คือน้ำอะไรรู้ไหมน้ำเค็มจำไว้นะ
เนี่ย
จุดตรงนี้คือน้ำเค็มนะครับน้ำเค็ม
ตัวใหญ่มาก ปลาหมอทะเล
นะครับ แล้วปลาเราเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่ไซส์เท่าไหร่สามนิ้ว
โอ้โห
โอ้
ทุกคนดูเด็สามนิ้วเอาขึ้นมาครับสามนิ้ว
กี่วันอ่ะ
แค่นี้เองนะ
ตอนนี้กี่โลแล้วนี่
นิดเดียวนะครับ ตัวนิดเดียวเอามาเลี้ยงแต่สามนิ้วทุกวันนี้ผ่านไปสิบสี่ถึงสิบห้าปี
เลี้ยงตั้งแต่สามนิ้ว สี่ถึงห้าปีแล้วนี่
ตอนนี้นะครับ ตัวเนี่ยไซส์ประมาณห้าสิบกว่าถึงร้อยกว่ากิโลไซส์อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ประมาณ
โอ้โห ปลาห้าสิบถึงร้อยโลนะนี่
หกสิบถึงหนึ่งร้อยกว่ากิโล
ปลาหมอปลาหมอ
นะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็นปลาที่เลี้ยงยากกว่าปลาเก๋า แต่โตเร็วกว่าปลาเก๋านะครับ
โอ้
โอเค
ตับ
อันนี้เป็นความรู้คร่าวๆนะครับ
ตับ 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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเคครับพี่เล็กเรามาเล่น
ตัวละห้าสิบโลแล้วนี่
ได้เลยค่ะ
หมอทะเล
เดี๋ยวเลยจ้าเชิญก่อนเลยครับ
คำถามแรกนะคะ พี่เล็กจะถามว่า
ดูดูดู
ปลาหมอทะเลยักษ์ที่โอเอซิสซินเวิลด์เราเนี่ย
ฟันแม่งคมมาก
เดี๋ยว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 ฝั่งไหน
อืม
ฝั่งไหน
อื้อ
ฝั่ง
ฝั่ง
หือ
นี้ค่ะฝั่งนี้
นี้นะ
มึน
แล้ว
ฝั่งนี้
มาเลยดูดิ
ก็ทำยังไงครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติ
เยอะ
โอ้โห
ว่าใครที่ฟังแล้ว
ตัวเบลอเลย
รู้คำตอบก่อน ยกมือขึ้นนะครับ ใครเร็วสุดให้เดี๋ยวพี่เลยครับ
ค่ะ
เห็นไหมบุมโอ้โห
มาละ มาละ
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็วเฮียเบสเขาจะถ่ายอยู่
โอ้ย
โอ้
ดูดน้ำดีดังตับเลย
เออเออ
มาละ มาละ มาละ
อ่ะเร็ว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 
โอ้
อ้าว
ย
เออ
กลัวไหมกลัวไหม
ตอร์ปิโดใต้น้ำนี่หว่า
ตอมีโดได้นะ
อืมน่าเอาไปสักตั้วต้มเขาต้มกินเนี่ยไป
โอ เออเออเออเอาเอาเอาเนาะโอ้แย่งกัน
นี่ตัวหนึ่งหลายพันเป็นหมื่นเนี่ย
เขาแย่งกันเลย ครับ โอ้โหหลายตัวเนี่ยเต็มเลยเนี่ยลูก
ตกฝนตกฝนตก
มันไม่เห็น
มาแล้ว
โอ้โห ตัวมันกี่กิโลได้เนี่ยเบส
เป็นร้อยเขาว่าเป็นร้อย
เป็นร้อยเหรอลูก
เขาว่าเป็นร้อย
ตัวหนึ่งเนี่ยซื้อไปขายร้านข้าวต้มเนี่ยหลายตังค์อ่ะ
อ๋อ
หน้ามันน่ากลัวโตมันเขาว่าห้าสิบถึงร้อยโลนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะนี่ ตัวเบลเลอร์เลย
ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ไปที่อ่าซุ้มภูมิทับใจนะครับภูมิทับใจตรงที่เดิมที่เราตั้งแถวไว้ตะกี้นะครับน้องๆครับ
ดูดิโอ้โห ดูหลังดูหลัง ไอหมอทะเลแห่งการกินนี่โห สุดยอดมากดูดิ ตับเลยนะ โอ้โห ตับเลย โอ้โห ดูดน้ำแบบฟบเลยกระชากมากเลย โอ้ย อือหือโอ้โห